คือแค่น้ำใสอ่ะไม่ได้ปรุงอะไรสักคำเลยนะแบบมาจาก หม้อเพียวๆเลย กลมกล่อมอยู่แล้ว โหน่ากินมากอ่ะ ทันแทน EP นี้เราเปลี่ยนแนวกันบ้างเรามาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ทำไมเรามาถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะปกติแล้วกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งจะขึ้นเป็นระดับตำนานได้เนี่ยมันใช้เวลาสั่งสมมาแบบโอ้โหลิ้มเหล่าโง่ลิ้มเหล่าซาอะไร30 40 50 ปีแต่ร้านเนี้ยเป็นที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวระดับตำนานภายในเวลาอันสั้นมากวันนี้เราเลยมาเจาะลึกนิดนึงว่าเขาขึ้นมาอยู่ในระดับที่พอพูดถึงก๋วยเตี๋ยวหมูคนต้องนึกถึงร้านนี้ได้อย่างไรตามเข้าไปดู และนี่เราก็อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูกับนี่เจ้าของสวัสดีครับ คนหลายคนจะเคยได้ยินก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูแต่ถ้าใครไม่เคยได้ยินเราเท้าความเลยทำไมถึงเรียกว่าตรอกโรงหมู
คือจริงๆสาขาแรกนะคะอยู่แถว ซอยสุกร1พ่ออยู่แถวนั้นตั้งแต่แบบรุ่นอากงแล้วสมัยก่อนแถวนั้นมันเป็นโรงฆ่าหมูเขาก็เลยเรียกตอกโรงหมูแล้วตอนหลังๆเนี่ยทางอำเภอก็มาเปลี่ยนให้ใหม่ให้มันดูสวยงามก็เลยเป็นตอกสุกรค่ะ
อ๋อ เป็นตรอกสุกร ซึ่งการไปอยู่ตรอกโรงหมูหรือตรอกสุกรของเราเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ทั้งที่จริงเราเปิดมาได้แค่
ปีนี้ขึ้นปีที่6ค่ะ
เราเปิดมาได้6 ปี
ค่ะสาขานี้เป็น
ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่ตรอกโรงหมูนะเราอยู่สาขาที่
สาขาที่4ค่ะสาขาเหม่งจ๋ายค่ะ
4เหม่งจ๋ายแล้วเราทำไงมันถึงมาทำก๋วยเตี๋ยวที่ดูเหมือนก๋วยเตี๋ยวโบราณก๋วยเตี๋ยวแบบเก่าแก่
จริงๆเนาะด้วยแบบคุณพ่อเนี่ยก็คืออยู่แถวแถวตอกโรงหมูแล้วคือมันก็ใกล้เยาวราชด้วยความที่เราเป็นเด็กแถวนั้นนะคะคือคนที่แบบทำอาหารแถวนั้นก็จะแบบเป็นเก๋าๆรุ่นแบบอากงอาม่าเราก็คือเลยได้ชิมความแบบโบราณความ original ความอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กมันก็เลยแบบติดมาจนโตแล้วพอแบบโตขึ้นพอแบบว่าเราได้มาเปิดเองอ่ะก็เลยแบบสะสมแบบว่าการเรียนรู้ตั้งแต่เด็กเนาะว่าความเก๋าของอากงอาม่าสมัยก่อนเป็นยังไงไงก็เลยเอามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมู
แล้วเราคิดไหมตอนนั้นคู่แข่งแต่ละคนโอ้โหอ่ะอย่างที่เมื่อกี้บอกลิ้มเราโคลิ้มเราซาวโหเต็มไปหมดเลย
จริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะตอนนั้นเปิดเพราะไม่มีอะไรจะทำ
อ๋อเราเปิดห้องว่างเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
<laughs> ใช่ มันไม่ได้ว่างพี่แทนคือมันตกงานแล้วก็แบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็แบบฉันเอาวะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยววะ
แต่เมื่อกี้พูดถึงคุณพ่อหลายหลายเรื่องว่ามันมีแรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อนู่นนั่นนี่เปิดเผยได้ไหมเนี่ยคุณพ่อเป็นใคร
ค่ะ ได้
คนรุ่นเนี้ย40 50อ่ะไม่มีใครไม่รู้จักคุณพ่อน้องจีใช่ไหมคุณพ่อเป็นใคร
คุณพ่อเป็นโปรโมเตอร์ของพี่เขาทรายกาแล็กซี่ค่ะ
เด็กรุ่นนี้ฟังเขาทรายกาแล็กซี่คือใครเขาทรายกาแล็กซี่เนี่ยคือนักมวยที่เมื่อไหร่เขาทรายต่อยมวยทั้งถนนไม่มีรถเลย
เป็นแบบแชมป์แบบ19ครั้งติดกัน
แล้วซึ่งคุณพ่อน้องจีเนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไร
เฮียแชแม้
แชร์แม้ถ้าเกิดคนรุ่นผมรุ่นเก่าดูอยู่นะ
ค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้จักเฮียแชร์แม้โปรโมเตอร์เขาทรายกาแล็กซี่เรียกได้เป็นคนสร้างตำนานนักมวยคนหนึ่งขึ้นมาจนปิดถนนน่ะปิดถนนแบบเดี๋ยวนี้หาดูภาพถนนไม่มีรถแบบนั้นไม่ได้แล้วสมัยนั้นคือแบบเฮ้ยวันนี้เขาทรายต่อยไปไหนก็ได้เลยรถไม่ติดเลยอ่ะพอเราเล่านี่คือแรงบันดาลใจจากการที่แบบโตมาคุณพ่อแถวนั้น
เงียบ ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องจีพาไปดูว่าตรอกโรงหมูก๋วยเตี๋ยวมันเป็นยังไงหน้าตายังไงแล้วขั้นตอนการทำเป็นยังไงถึงออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวที่คนรุ่นใหม่คิดว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบร้านเก่าแก่ไปแล้วเดี๋ยวตามเข้าไปตรงนู้น
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งทั้งหมดของตอกโรงหมูซึ่งไม่รู้จะเริ่มชิมอันไหนก่อนเดี๋ยวเราเริ่มจากเส้นเล็กก่อนเส้นเล็กเพราะว่าเขาบอกว่าเส้นเล็กเนี่ยมันอืดง่าย
ความพิเศษของเส้นเล็กน้ำเนาะน้ำซุปเนี่ยเคี่ยวประมาณ4ชั่วโมงเราจะใช้กระดูก2ส่วนก็จะมีคาตังกับเอียเล้ง2อันผสมกันกระดูก2ส่วนนี้เวลาต้มน้ำซุปออกมาความหวานของมันไม่เหมือนกันเราก็เลยเอา2อันมาผสมกันเพื่อจะได้แบบเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน
นี่ดูเส้นนะ ไม่ติดกันเป็นก้อนเอานะ เราเริ่มจากแบบน้ำใสก่อน คือแค่น้ำใสอ่ะไม่ได้ปรุงอะไรสักคำเลยนะแบบมาจากหม้อเพียวๆเลย มีรสชาติแบบ กลมกล่อมอยู่แล้วแต่นี่เส้นแบบขอไฮไลท์อีกทีเส้นดีแล้วเส้นนุ่มคืออันเนี้ยปกติจะชอบแบบคุยกับคนว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบางร้านเวลาเขาเห็นเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเขาก็แบบลวกๆไปแล้วไม่รีบหยิบขึ้นมาแล้วมันชอบแบบเละเกินไปอ่ะ นี่ ดีเลยอ่ะแบบนุ่มมีรสชาติ ลองเต้าหู้หน่อย เส้นเล็กน้ำคืออร่อยมากอ่ะน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต้มยำบ้างนะ นี่ ต้มยำมาม่า
มาม่าต้มยำน้ำนะคะเราก็จะเป็นต้มยำโบราณของเราก็จะเป็นถั่วป่นพริกป่นแล้วก็จะเป็นหวานนำแล้วก็เป็นเปรี้ยวตามนะคะ
น้ำที่นี่เขาจะขลุกขลิกขลุกขลิกนะ ไม่ได้เผ็ดมากแต่ข้อดีของมันก็คือมันไม่หวานเพราะปกติบางที่แบบต้มยำมันจะหวานก๋วยเตี๋ยวหมูอะ ที่สั่งเส้นมาม่าเขาแบบรู้คนชอบกินมาม่าเยอะแต่ว่าส่วนตัวเลยเส้นเล็กอะเด็ดจริง ให้มาม่าก็อร่อยนะแต่เส้นเล็กก็เด็ด อ่ะมาบะหมี่บ้าง บะหมี่แห้ง ส่วนนี้คือของโปรด บะหมี่ต้มยำแห้ง นี่ดู โหน่ากินมากอ่ะ แล้วนี่คือเป็นเมนูแบบเอาจริงๆสร้างชื่อให้กับตรอกโรงหมูคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่แหละ อันนี้โคตรอร่อยอ่ะคนน่าจะแบบเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวใครปรุงเองก็อร่อยดีวะแต่นี้ไม่ปรุงไงชอบไปร้านที่เขาปรุงมาแล้วแล้วอร่อยอยู่แล้ว กินเกี๊ยวตามอ่ะ เห็นไส้ข้างในไหมนี่คือสาเหตุที่เขาเรียกว่าเกี๊ยวอวบเพราะมันอวบมากเนี่ย ให้ดูความหนาของเกี๊ยว แล้วข้างในแบบโอ้โห ต้มยำบะหมี่แห้งต้มยำคือแบบที่สุดเลยอ่ะขอลองซดน้ำเล้งหน่อย เผ็ดเปรี้ยว
ส่วนเล้งอันเนี้ยก็คือสูตรของเราก็จะเป็นแบบว่าใส่ผัก2อย่างนะคะเป็นผักชีฝรั่งกับผักชีไทยผสมกันแล้วก็พริกสดแล้วก็ใส่มะนาวสดของเราก็คือจะเป็นรสเปรี้ยวนำแล้วก็เค็มตามหวานนิดๆ
ส่วนนี้ก็คือเกี๊ยวอวบต้มยำดูดิ ดูดิ
เกี๊ยวอวบทอดต้มยำแห้งเกี๊ยวอวบทอดต้มยำแห้งก็จะเป็นเกี๊ยวทอดอวบๆของเราเนาะแต่ว่าสูตรพิเศษของมันก็คือการที่เอาเกี๊ยวอ่ะกินกับหมูสับโรยอ่ะมันโอเคมันอร่อยกว่าที่แบบเป็นหมูชิ้นๆก็เลยเป็นสูตรของเราว่ามันจะเป็นน้ำหมูสับราดลงไปในเกี๊ยวอวบทอด
คลุกต้มยำ มันเกี๊ยวทอดใส่ลาบหมูอ่ะอันเนี้ยคือแบบให้นี่เลยให้เส้นเล็กน้ำนะ เส้นเล็กน้ำใส กับบะหมี่แห้งต้มยำคือแบบโคตรอร่อยอ่ะ
เกี๊ยวอวบลวกของทางร้านไส้เกี๊ยวของเราอ่ะเหมือนกับว่าพอเอาไปลวกแล้ว feel มันคล้ายกับขนมจีบพี่ก็เลยทำใส่กระเทียมเจียวแล้วก็ให้กินคู่กับน้ำจิ้มจิ๊กโฉ่วที่ผสมขึ้นมาเองเกี๊ยวลวกพริกสดเกี๊ยวพริกสดเนี่ยก็จะเป็นเกี๊ยวลวกแล้วก็ใส่น้ำเล้งลงไปสำหรับคนที่แบบไม่ชอบทานหวาน
แล้วก็เกี๊ยวอวบทอดต้มยำแห้งนะอันนี้คือโคตรอร่อยอ่ะ เอาจริงก็แบบไม่แปลกใจนะทำไมอยู่ดีแบบภายในเวลา5ปีขึ้นมาเป็นระดับตำนานแล้วคนคิดว่ามันคือร้านเก่าแก่เพราะว่าเขาทำก๋วยเตี๋ยวได้แบบเรียกได้ว่าไม่แพ้คนรุ่นเก่าแบบ 50-60 ปีเลยอะคือมันไม่ได้เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวที่เหมือนเด็กรุ่นใหม่วัยรุ่นทำร้านสวยๆแล้วแบบมันจะต้องไม่มีความแบบ original หรือความแบบดั้งเดิมของการแบบถึงเครื่องมือหนัก เพราะฉะนั้นนี่เป็นสาเหตุที่วันนี้เราแบบแทนมาลองก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมู เดี๋ยวใครอยากกินนะเขามี 4 สาขา 5 สาขาไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ แล้วก็ขึ้นสาขาไว้ให้ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ iTAN TV วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สนใจโฆษณาติดต่อ 089-565-4242